แฟนเก่างั้นเหรอ เมื่อคืนน่ะเมียวยังนอนกอดพี่อยู่เลย
เดี๋ยว นี่หมายความว่ายังไง มึงมาหลอกกูเหรอไหนบอกมึงโสดไง แล้วนี่กูสายเลี้ยงดูมึงเป็นอย่างดีอะ
เออพี่เจมส์ใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเลิกกับมันให้ดูฉันจะเป็นของพี่คนเดียวนะ
โอ้โห โคตรขาว โอ้โห ตัวนี้โคตรใหญ่เลยว่ะ
จ้าเอ๋พี่เจมส์ ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
เปล่าจ้ะ
เอ้า ทำไมพี่ไม่ได้รูดซิปกางเกงอะ
ไม่มีอะไรจ้ะ
ไม่ต้องมาโกหกเลยนะ
เฮ้ย
อันนี้ดูหน่อยสิ
ไม่ได้
เอามา แหม พี่เจมส์ชอบแบบนี้ก็ไม่บอกอะเหมียวเตรียมมาพอดีเลยเดี๋ยวเหมียวใส่ให้ดูนะ
จริงเหรอรีบไปแต่งตัวนะเร็ว ใครมาขัดจังหวะวะ
อ๋อ เหมียวสั่งของมากินนะพี่
อ๋อ
อ้าวเหมียว คุณมาอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ ไหนคุณบอกคุณไปเที่ยวบ้านเพื่อนไง
ที่รัก คุณสั่งอะไรมากินล่ะครับ หืม
ไอ้หมอนี่ใครอ่ะ
เหมียวไอ้หมอนี่มันเป็นใคร
เออพี่เจมส์คนนี้คือแฟนเก่าฉันเองอะฉันเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ
อ๋อ ของเก่านี่เองกระจอกว่ะ
แฟนเก่างั้นเหรอ เมื่อคืนน่ะเมียวยังนอนกอดพี่อยู่เลย
เดี๋ยว นี่หมายความว่ายังไง มึงมาหลอกกูเหรอไหนบอกมึงโสดไง แล้วนี่กูสายเลี้ยงดูมึงเป็นอย่างดีอะ
เออพี่เจมส์ใจเย็นก่อนนะคะพี่เดี๋ยวฉันจะเลิกกับมันให้ดูเลยฉันจะเป็นของพี่คนเดียวนะ
พูดอย่างเงี้ยค่อยชื่นใจหน่อย โอ้โอเป็นอะไรมากไหมครับ แม่ทุนหัวของพี่
เฮ้ย พวกมึงสองตัวจะทำอะไรอ่ะ เห็นหัวกันบ้าง
มึงจะทำอะไรกระจอก
พี่เจมส์ พอเถอะค่ะ เสียเวลาขึ้นสวรรค์ของเราสองคนหมดอ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปรอข้างบนก่อนนะเดี๋ยวฉันตามไป
ได้สิจ๊ะ รีบมานะครับ
พี่ก็แค่พนักงานส่งของจะไปเทียบอะไรกับพี่เจมส์เขา
เหมียว เหมียวจำครั้งแรกที่เราลงมาจากดอยได้ไหม เรามาเช่าห้องอยู่ในเมืองเล็กๆอ่ะ เหมียวเคยสัญญากับพี่ไว้ว่าไงอ่ะ ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ เหมียวอยากได้โทรศัพท์เหมียวอยากได้กระเป๋า พี่ก็พยายามผ่อนให้เหมียวหมดเลยนะ พี่รักเหมียวนะเหมียวอย่าทิ้งพี่เลยนะ
ของที่พี่ดิ้นรนแทบตายอ่ะกว่าจะได้มาแต่ละอย่างแต่พี่เจมส์เขาอ่ะแค่กระดิกนิ้วแค่เนี้ยทุกอย่างก็มากองอยู่ตรงหน้าฉันละ ผู้หญิงสวยๆอย่างฉันน่ะมีสิทธิ์เลือกต่อไปอ่ะก็ทางใครทางมันละกันฉันจะใช้ชีวิตของฉันส่วนพี่อ่ะก็ใช้ชีวิตของพี่ละกัน ลองวันนี้ได้โปรเจกต์แน่นอน โอ๊ย
ขอโทษครับ เฮ้ย
เอ้าพี่ต่อ ไม่เจอกันนานเลยนะ นี่ยังขับรถส่งอาหารอีกเหรอเนี่ย โอ้ยนี่ก็ผ่านไป3 ปีแล้วนะไม่มีการพัฒนาเลยอะถ้าพี่มาส่งอาหารที่นี่บ่อยๆอะคงได้เจอฉันอะ
เหมียว คนนี้เป็นใครอ่ะทำไมคุณไปว่าเขาแบบนั้นทำไม
อ๋อ นี่แฟนเก่าฉันเองอะ
ไม่เจอกันตั้งนาน สบายดีนะเหมียว แล้วว่าแต่มาที่ทำไมหรอ
อ๋อ ฉันกับผัวฉันอะก็มาเซ็นสัญญากับเจ้าของวันใหม่ไงคุณพันธิพาหรือคุณเอ๋ยไง
แล้วคนเนี้ย ผัวคนที่เท่าไหร่แล้วเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้คนมันสวยอะ <laughs> ถือ นี่ถือว่าเป็นการถ่ายโทษที่แกเดินมาชนฉันแล้วกันนะ
นี่พวกคุณทำอะไรอ่ะ
เอ้าคุณเอ๋ย
ก็ไอเด็กส่งของเนี่ยสิเดินมาชนฉันทำเอกสารของฉันเกือบเสียหายหมดเลยอะ
ฉันว่าสัญญาที่พวกคุณจะมาเซ็นอ่ะ คงไม่ได้เซ็นแล้วล่ะ
ทำไมเหรอครับคุณเอ๋ย
ใช่ค่ะ
ก็คนส่งอาหารที่พวกคุณรังแกอยู่เนี่ย คนเนี้ยแหละ ที่เป็นเจ้าของบริษัทที่พวกคุณจะมาเซ็นสัญญาด้วย
ฮะ เป็นไงล่ะทีนี้ นิสัยที่ชอบรังแกดูถูกเขาไปทั่ว เจ้ายังไงต่อดี
แล้วไอ้ โอ๊ย แล้วท่านประธานทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ก็ผมยังไม่ทันได้พูดเลยเลย คุณก็พูดอยู่นั่นแหละ ที่ผมใส่เสื้อแก๊ปอันเนี้ย เพราะบริษัทของผมอ่ะ มีร่วมหุ้นกับบริษัทแก๊ปถ่ายโฆษณาตัวใหม่ด้วยกัน
แล้วเรื่องสัญญาคุณต่อยังจะให้โอกาสเราไหมครับ
ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ร่วมงานกับคนที่ยุ่งกับผู้หญิงคนนี้